อุ้ยเธอทำอะไรอ่ะ
นั่งขัดสมาธินั่งแล้วมันมันเมื่อย
โอ้ยตกกระจาย โอ้ยถึงแล้ว เย้โหแต่ทำไมขยะเยอะจังวะ
เนาะแมสนั่นเลย
โอ้โหเออแมสมีทั้งมุงทั้งแมสเต็มเลยอ่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sailor Max นะครับแล้ววันนี้เรามาเที่ยวกันที่
ระยองฮิอันนี้เขาเรียกอะไรอะเอาใหม่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
นะ
เอาใหม่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sailor Max นะครับแล้ววันนี้เราได้มาเที่ยวกันที่ Brookside Valley Resort Strawberry Town ที่จังหวัด
ทาว ระยองฮิ
ระยองเย้ที่นี่นะกิจกรรมนี้ทำเยอะมากเลยทุกคน
นี่กระโดดลงกระโดดร่มมีหมดเลยอ่ะ
มีอะไรบ้างนะ
นี่เนี่ยกระโดดหอ พายเรืออุ้ยใช่ป่ะพายเรือน้ำหออะไรล่ะเนี่ยหอ
หอ หอไอเฟลเหรอ หอหึหึ หออะไร
ลิ้นจี่หน้าหอ
หออี <laughs> ลิ้นจี่นะ
ลิ้นจี่หน้าหอ
ลิ้นจี่ลงหอทุกคนทะลึ่งมากเลยนี่ทุกคนบรรยากาศวันนี้คือบรรยากาศดีมากเลยนะ
ดีมากดีมาก
เนาะไม่ไม่ค่อยร้อนเนาะ
อากาศไม่ร้อนฝนไม่จะตกก็ไม่ตกหรอกเมื่อวานเขาบอกฝนตก
ฝนไม่ตกเมื่อวานฝนตก
ว่าฝนตก ดีมากเลย
อ่า
มากันนะเยอะๆสนุกดีที่นี่ค่าเข้าสามสิบบาทเอง
ค่าเข้ามาสามสิบบาทแต่ข้างใน
คุ้มคุ้ม
คือค่าเข้ามาเฉยๆนะแต่ข้างในถ้าจะทำกิจกรรมนี่เราเราก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าเรามาแบบว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลย
ไม่ศึกษา
มาแบบ
เอามาไม่รู้จะไปไหนกันดี
คือมาแบบเออ อันนี้เราเดินอยู่ข้างในกัน
สวยด้วยนี่
สวยแล้วแต่เงียบมากเลยอะ
นี่ที่สวยไหม
นี่
ถ้าเรามาเที่ยวเยอะๆจะได้ไม่เงียบ
นี่นี่มาวันนี้นี่นะวันที่สิบสี่เมษายนยังเงียบเลยเนาะเอ๊ะแต่เขาบอกเมื่อวานคนเยอะกว่า นี่ทุกคนจริงตรงเนี้ย เมื่อก่อนน่าจะมีร้านอาหารด้วยแน่เลยอะเนี่ย
อืมเนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เนาะแต่ตอนนี้คือว่าไม่มีแล้วอะ แดด เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยแดด ทาดาทุกคนแล้วตอนนี้เราย้ายมาอยู่กันที่
มา นี่นี่อะไรนะสวนอะไร
สวนพฤกษศาสตร์ระยองตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับแล้วก็
อ่าสมศักดิ์
แล้วก็
ที่ใหม่มากบอกเลยที่เที่ยวใหม่มาก
เออฉันก็นึกว่าเขาเมื่อกี้ฉันนึกว่าเขาเรียกฉันฉันก็เลยงงๆอยู่เมื่อกี้
อืมเรียกแม็กซะหน่อย เขาเรียกเพื่อน
อันนี้เป็นที่ใหม่นะแล้วก็เรา
เราก็มาที่ใหม่
เพิ่งมาครั้งแรก
แล้วก็คนเยอะอยู่นะนี่ดู
แล้วก็ เออข้างหลังนี่คือเขาจะมีแบบพายเรือคายักแล้วก็เล่นเซิร์ฟในน้ำได้ด้วยแล้วข้างในก็จะเป็นเซิร์ฟมีเซิร์ฟไงอันนี้เรือคายักแล้วก็จะมีเล่น surfboard อ่ะเออ
มีพายเรือด้วยนะ เซิร์ฟปะหรอ แผ่นๆอ๋อเซิร์ฟบอร์ด
แล้วก็จะข้างในก็จะเป็นสะพานจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับที่เนี่ย
เขามีแบบนี้นะฝั่งชุมชนอันนี้ฝั่งฝั่งของราชการเขาบอก
อันนี้จะเป็นฝั่งราช ฝั่งราชการ
ฝั่งราชการ
ฝั่งราชการในนี้ก็คือว่าเขาจะมีเอาใหม่เลยเขาจะมีให้เช่าเรือสองฝั่งก็คือฝั่งราชการอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมทุกคนแต่ตรงนู้นอ่ะฝั่งราชการเต็มแล้วเราก็เลยมาเช่าที่ฝั่งนี้แทนอันเนี้ยจะเป็นฝั่งของชุมชนฝั่งชุมชนเนี่ยจะปิดหกโมงเย็นนะทุกคนถ้าใครมาแต่วันเนี้ยคนจะเยอะหน่อยอากาศตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละจากตอนแรกก็คือร้อนมากนี่ก็เหลืออีกหนึ่งคิวแม็กก็จะได้ขึ้นเรือแล้วนี่ทุกคนตอนนี้เราใส่เสื้อชูชีพแล้วนะครับอันนี้ใช่ของผมใช่ไหม โอเค ครับมาลงเรือกันทุกคน
เอาไป ถือกล้องถือกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหล่น
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
แม็กถือกล้องก่อนเลยเดี๋ยวพายให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเอออุ้ยตื่นเต้นทุกคนแป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะนี่ทุกคนเราอยู่บนเรือแล้ว นายอยู่ข้างหลังข้างหลังทำอะไรอ่ะ ข้างทำอะไร
กล้องจะหล่นน้ำมะเนี่ย
เอ้ยไม่หล่นหรอกมาข้างหลังพายเรือส่วนเรานั่งถ่าย vlog นะครับตอนนี้เฮ้ยบรรยากาศดีนะทุกคน
อากาศดีมากว่ามันห้าโมงแล้วไง
อืม อืมพูดถึงได้เวลานี้ก็ดีนะเพราะว่าตอนแรกอะร้อนมากอากาศร้อนมากหุยเสียวจังเลยอะเป็นไงชอบปะ
ขึ้นได้ยังอ่ะ
หืม
เมื่อยแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วยพายช่วยพาย
แป๊บนึง
อุ้ยเธอทำอะไรอะ
นั่งสมาธินั่งแล้วมันมันเมื่อย
โอ้ยตกกระจายอ๋อตรงนี้อะสะพานนี่เหรอ อ่ะซูมดูซิ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยสะพานนี้เหรอที่เขาฮิตกันอะ
เรือชนปะ
เมื่อยปะนู่นเลยโอ้ยระวัง ว้าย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 ไม้
ไม้อะ
อ๋อนี่มีดอกบัวด้วยตรงนู้นอะ เฮ้ยขยับจังเลยวะ แม่ง
มันเมื่อย
ขยับไปขยับมา
กลัวอะไร
ก็กลัวดิ อุ้ย
แล้วก็พายหมุนไปแค่เนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำนู้นนะ
หมุนเวียนหัวนะเนี่ย
พอแล้วก็ได้
ทำไมอ่ะ
ฉันพายไม่เป็นอ่ะ ทำไมฉันพายแล้วมันหมุนอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจใหม่
เดี๋ยวขอเอาหมุนก่อนนะหมุนกลับก่อน
ใช้ไม้ใช้ไม้นี่พายดิอ่ะไป <laughs> โอ้ยแสงสวยมาก ไปไหนเนี่ยพายเรือไปไหน
พายเรือพายเรือ พายกลับ กลับเข้าฝั่งทุกคน
ระวังกล้องเปียกนะ
เดี๋ยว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 จะชนพี่เขา
กูจะชนแล้วแม่ง โอเค
ถ้าฉันพายก็คือวนอยู่นี่แหละ
หมุนแค่นี้ไม่ต้องไปบ้านแล้ว
ทุกคนพายเหนื่อยมากเลยอะดูดิ พายเหนื่อยมากเลย นี่พายเหนื่อยมากเลย ใช่ไหมพายเหนื่อยมากเลย คนดูนะเขาพายมันไม่ได้พายเลย ถ้าแม็กพายก็คือก็ไม่ต้องเข้าฝั่งอะวนแม่งอยู่งั้น
ไม่เขาเข้ามาอย่างนี้เยอะเนาะ
อืมใช่
มาลำสีเขียวแน่ๆเลยอะ ใช่ป่ะ
ใช่ ชอบไหมจ๊ะ
จะได้ตัดต่อไปเมื่อไหร่จ๊ะ
ใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้ว
อืมใกล้แล้วแหละ อากาศดีมากเนาะ ชอบ โรแมนติก
โรแมนต์โรแมนต์
โรแมนติกโรแมนติกไหม ฉันดีใจที่มีเธอทำมือหน่อย ทำมือหน่อย
เมื่อยอ่ะ
ดอกบัวบานนั้นบานเอ้ยร้องว่าไงอ่ะ ดอกบัวตองนั้นบานอยู่ดอกบัวนั้นบานอยู่บนยอดดอย
ดอกบัวตองอะไร คือน้ำโบตูมใช่ไหม
เออดอกอะไรสักอย่าง โอ้ยโดนดอกบัวโดนน้องโดนน้อง
ตะแดนถึงห้องแล้ว
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากจะบอกให้
เออเหนื่อย
สิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงวันนี้
เหนื่อยจนแบบว่าไปกินข้าวอ่ะคือร้านเนี้ยอร่อยมากนะแต่ไม่มีเวลา ในการ
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้าน
ครัวประมงใช่ไหม
ใช่ร้านครัวประมงทุกคน
อยู่หาดอะไรนะ
อำเภอแกลงวะ
หาดแม่พิมพ์นะรู้จัก
เออ เออ
นู่นสุดหาดอ่ะสวยดี
แถวโนโวเทลอ่ะแถวนั้นอ่ะ
ราคาไม่แพงเลยนะถูกด้วยนะ
ใช่จะบอกว่าไปกินข้าวร้านเนี้ยมา
เยอะด้วยนะ
อร่อยมากทุกคนอร่อยแบบอร่อยมากคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาดีแล้วมีขนมหวานให้เราด้วย
ฟรี
ฟรีเลยคือตักตักได้เลยจะมีพวกแบบว่า
ของหวานหวานเย็น
หวานเย็นแล้วก็จะมีพวกเฉาก๊วยมีอะไรอย่างนี้นะแล้วโดยรวมคือว่าอาหารเขาดีมากโดยเฉพาะปลากระพงแล้วก็อะไรนะไอปลาหมึกทอดปลาหมึกทอดกระทอดกระเทียมน้ำปลา
อืมอืมใช่
ปลาหมึกทอดกระเทียมน้ำปลาอร่อยมากแบบ เออเด็ดอะแล้วก็ราคาไม่แพงจริงถ้าใครไปอะก็ต้องลองร้านนี้นะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จบทริปหนึ่งวันนะครับ ที่
one day trip ที่ระยองนะ
เนี่ย one day trip เหรอ เออ
one day trip ก่อนแล้วกันเพราะว่าคลิปได้แค่นี้วันนี้
เออส่วนพรุ่งนี้จะไปไหนก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งวันนี้ก็คือจบแค่นี้วันนี้เราก็ได้ไปแค่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ติดตาม เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ใช่จะได้ทำคลิปต่อไปอย่างนี้เนาะ
ใช
<laughs> ซึ่งก็จะทำไปเรื่อยๆแหละแล้วก็วันนี้ก็ไปแล้วนอนดีกว่าไม่ไหว
่ สวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบาย
The next day.
สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่เราอยู่กันที่ระยองตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่น้ำตกเขาชะเมาหรือว่าเขาวง
ไม่ใช่
ใช่
อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาและเขาวงเออพูดแค่
เออ เออ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาและเขาวงนะครับนี่ก็มาแบบเกือบเขาจะปิดแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยดีกว่าเพราะว่าเออเวลาจะหมดแล้วอ่ะ
เขาจะปีกแล้ว ไหม
อืม
วันวังหนึ่งเจ็ดร้อยสี่สิบเมตร
อืม
สองร้อยพันนี้คือสองกิโลปะเนี่ย ใช่ป่ะ
สองพันเออ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่จุดวังหนึ่งกันก่อนนะครับตอนนี้นี่ยังไม่ถึงจุดไหนเลยคนเยอะมาก
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ป่ะน่าจะถึงแล้วละมั้ง
หรอ
อ่ะ จุดตรงศาลเจ้าพ่อทอง
ใช่ใช่ใช่
อืมจุดนี้นะ
ไปเดี๋ยวเดินต่อไป
คนเยอะมากเลยอ่ะ
ไปต่อ
เอาเดินไป คือเดินมาตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วอะ
อืมจริงเมื่อกี้ไม่หิวเลยนะ
โอ้ ใช่พอเดินมาแป๊บนึงรู้สึกหิวข้าวเฉยเลย ข้างบนเขาก็ไม่มีอะไร <laughs> เขาไม่มีอะไรขายนะเพราะเป็นอุทยาน
เขาถือของมากินเต็มเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวนอก
เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกดีกว่า นี่ข้อสังเกตเวลามาเล่นน้ำนะครับก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงบ้างและนี่คือ แต่ละชั้นนะคะ นี่ชั้นแต่ละชั้นนะวังไซงามวังอะไรอย่างนี้นะ ไปะเราไปข้างในกันดีกว่า นี่ทุกคนตอนนี้กำลังเดินไปชั้นหนึ่งนะครับ แค่ชั้นหนึ่งก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะ ตรงนี้ไปไหนอะ โอ้ย น่ากลัวปะ ฮะ เขาพาเข้ามา มันเป็นทางนี่เฉย
ทางลง
เออ โอ้ทุกคนนี่เลย โอ้ย เหนื่อย
น้ำไม่มี
พูดเริ่มไม่รู้เรื่องละ โอ้ถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วทุกคนวังมัจฉาแล้วก็สะพานที่ เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะ คือตอนนี้แบบพลังแทบจะหมดแล้วเนี่ย เดินมาไกลมากจริงๆมันก็ไม่ไกลนะแต่มันเดินแล้วมันเหนื่อยเพราะว่ามันเป็นแบบหินตลอดทางไงเนาะ
อาจจะช่วยเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
ทำอะไร ฮะ อะไรนะ
อันนี้ก็
ตอนนี้เหรอตอนนี้เราอยู่ที่วังมัจฉานะครับปลาเยอะมากแต่น้ำน้อยมากตอนนี้ทุกคนน้ำคือแบบ
เรามาวันที่เท่าไหร่นะ
น้อยอ่ะเออเราเรามาวันที่วันนี้วันที่สิบห้า หน้าเมษาใช่ไหมแล้วมันเป็นหน้าแล้งด้วยน้ำมันก็เลยดู
เมษา
น้อยนะถ้าแบบ อยากมาเล่นน้ำอะไรเงี้ยน่าจะมาช่วงช่วงต้นฝนใช่ไหมที่เขาจะเล่นน้ำตกกันอ่ะแม่ก็ไม่ค่อยรู้อ่ะเพราะไม่ค่อยชอบเล่นน้ำตกเท่าไหร่
One hour later.
อ่าครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้เราอยู่กันที่น้ำตกใช่ไหมตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์แล้วนะ คือเมื่อกี้เป็นน้ำตกอ่ะจะบอกว่าคนแน่นมากคนเยอะมากแล้วแบบ แต่ละชั้นคือเยอะมากมันเดินได้แค่ชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงวังมัจฉาแค่นั้นก็พอแล้วไม่ไหวคนเยอะเกิน
เยอะเกินอีกแล้ว
โอ้เยอะเกินแต่อันนี้ก็คือว่าทะเลมันก็จะชิลๆแล้วเราก็เปลี่ยนชุดอีกแล้ว <laughs> เราเปลี่ยนชุดเยอะมากแล้วเราเปลี่ยนชุดคือเราไม่ได้เล่นน้ำเราไม่ได้ทำอะไรเราเปลี่ยนชุดเพื่อว่าถ่ายรูปอย่างเดียวนี่คนก็เยอะนะแต่ก็
เยอะแต่ว่านั่งได้ชิวๆไปชิวๆแบบว่า
อืมชิลๆนะ ชิล
ชิวๆหิวข้าวด้วยเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเล่น
ๆเออ อะไร
ขอไปถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวแสงหมดขอร้องแหละเดี๋ยวแสงหมด ลอง
ถ่ายรูปก่อน
ขอถ่ายรูปก่อนหิวไว้ก่อน
โอ้ยแต่หิวมากเลยอ่ะโอ้ยอยากเล่นบานาน่าโบ๊ทเลยอ่ะ
มาสองคนจะไปเล่นอะไรนู่นไงนู่นเล่นนี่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 
เออโอ้ยเครื่องกระดก
เครื่องกระดกอ่ะ เฮ้ยเครื่องอะไร
เครื่องอะไรวะเครื่องกระดกโอ้ยแต่ทำไมขยะเยอะจังวะ
ไม่รู้ เนาะแม่ทั้งนั้นเลย
โอ้โหเออแมสมีทั้งมุงทั้งแมสเต็มเลยอ่ะ
ลงมาโอ้ยนี่กระเดือกสูงเบ้อ
โอ้ย โอ้ดูดิคือถ้าใครจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยก็ควรจะทิ้งขยะด้วยนะเพราะว่า เออทำลายธรรมชาตินะ แค่นี้เราก็ทำลายธรรมชาติกันมากพอแล้ว ขยะเยอะมากเลย คนก็เยอะ ไหนจะถ่ายรูปตรงไหน ถ่ายรูปตรงนู้นนะ ตรงเรือ